สามเทคนิคที่นักธุรกิจสายดำใช้กันเป็นประจำ อันนี้นะครับเป็นประสบการณ์ของผมเลยตอนที่ผมไปบวชนะครับ ซึ่งผมไปบวชพร้อมกับพ่อค้ายาคนหนึ่ง นะฮะซึ่งแกบวชนานกับผมแหละ แล้วกุฏิแกอยู่ติดกับผม ผมก็ไปนอนกับแกบ่อย เพราะผมกลัวผีไง ช่วงที่ไปนอนกับแกก็จะเล่าให้ผมฟังโน่นนี่นั่น ซึ่งแกสอนผมมาหลายอย่างมาก ซึ่งในหลายอย่างเนี่ยมีทั้งปล้นฆ่าชิงทรัพย์ บลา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 เยอะสอนวิธีเคาน์เตอร์ตำรวจวิธีคิดของตำรวจ หมดเลย ซึ่งผมก็อึ้งเหมือนกันนะกับความรู้ที่แกมี เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยว่ามีอะไรกันบ้าง สามเทคนิคนั้น ข้อที่หนึ่งนะครับ คือเวลาที่นักธุรกิจสายดำเนี่ยเขา ขายของขายอะไรกันมาเนี่ย แน่นอนนะครับ ทุกคนคงรู้อยู่แล้วว่าต้องใช้เป็นเงินสด แต่สิ่งที่สำคัญเลยคือเป็นเงินสดก็จริง และห้ามนำฝากธนาคาร ห้ามเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นใดๆก็ตาม แล้วเขาเก็บไว้ไหน เขาจะเก็บไว้ในกระเป๋าครับ เขาไม่ได้ไปฝังดิน <laughs> เขาเก็บไว้ในกระเป๋าเหมือนที่หลายๆคนเคยเห็น หลายคนมาอวดรวยโชว์ตังกันนะอยู่ในกระเป๋าเดินทางนั่นเอง นะฮะ อันที่สอง เงินส่วนหนึ่งก็จะถูกนำไปซื้อสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องสูง และไม่เรียกอะไรไม่เตะตา ยกตัวอย่างเช่นไปซื้อทอง แต่เขาจะไม่ซื้อรถหรู เพราะอะไร เพราะรถหรูมันเด่นและมันซ่อนยาก เนี่ยก็บอกผมมางี้ เพราะนั้นทองเนี่ยจะมีเพียบ รถหรูไม่มีสักคัน ใช้มอไซค์เก่าๆพอ ให้ชัวร์ว่าแบบมันขับได้อะไรได้ก็พอแล้ว เนี่ยครับ ข้อที่สามคือการมีตัวตายตัวแทนหรือ นอมินีนั่นเอง ซึ่งในการมีนอมินีเนี่ย มันก็จะมีเทคนิคแบบ detail ในการใช้อีกนะ แต่ว่าอันนี้ผมสรุปมาให้คร่าวๆเลยว่า คือในการใช้นอมินีเนี่ยเขาจะใช้เฉพาะธุรกรรมที่มีความสำคัญกับเขาอย่างมาก ยกตัวอย่างเช่นเขาอยากจะเก็บอะไรไว้ นะครับ อยากจะเก็บอะไรไว้ เขาจะใช้นอมินีเนี่ยเป็นคนซื้อ ส่วนที่ไม่ได้ใช้นอมินีเป็นคนซื้อหมายความว่ายอมเสียได้โดนยึดยึดไป กูไม่สน แต่ถ้าใช้นอมินีเป็นคนซื้อเป็นคนทำรายการพวกนั้นนะ นั่นหมายความว่าสมมุติถ้าเขาติดคุกไปสิบปีออกมาปุ๊บเขาก็ต้องมีสินทรัพย์ตรงนี้อยู่ นั่นคือเขาใช้นอมินีเป็นตัวซื้อ เนี่ยเพื่อนๆคิดเห็นว่าไงกันบ้างครับ อันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะ ที่ผมเอามาคิดคิดว่าผมไม่น่าจะโดนแบน <laughs> ลองคอมเมนต์มากันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ